สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮียชื่อครับ
ผมวิรัตครับผม
เฮียวิรัต
ครับ
นิวยงหัว
นิวย่งบัวครับผมถูกต้องคำแปลผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามาจากของอากง
แปลว่า อ่า อ๋อ
กับเตี่ยเป็นชื่อเหมือนจะชื่อแบรนด์ยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ อืมง่ายๆคือตั้งแต่รุ่นปู่
นะครับ ใช่ครับ
รุ่นพ่อแล้วมารุ่นเฮียวิรัต
แล้วก็มาผม ครับผมเป็น
นะเป็น generation ที่สาม
ถูกต้องครับผม
อืมขายตรงนี้มากี่ปีเท่ากับกี่ปี
ครับ ก็หกสิบอัพครับแบบ
โอ้โหนานเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่สมัยธรรมศาสตร์ยังโบราณโบราณ
ถูกต้องครับ
นิวยงว่านี่ขายเป็ดย่างหมูกรอบ
หมูแดง
หมูแดง
แล้วก็บะหมี่เกี๊ยวครับ
บะหมี่เกี๊ยว
ครับผมครับผม
ขายมาหกสิบกว่าปีถือว่านานมากพอสมควร
ใช่ครับ เป็นสูตรกวางตุ้ง กุ๊ก
กวางตุ้ง
ครับผมกุ๊กเขาจะมาเป็นคนทำให้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
เออ อือฮึ
นะครับ
คือกุ๊กเป็นชาวจีนเลย
เป็นชาวจีนเลยครับเป็นคนกวางตุ้งเลย
อืมเป็น
ครับ
อืมสูตรมันนี่หรือเป็ดออกมาแดงอย่างนี้
ถ้าเกิดเป็นดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเหมือนย่างซีอิ๊วอย่างเยาวราชเนี่ยเขาอาจจะออกค้ำๆดำๆนิดนิดนึง
อ่าฮะ ดำๆอ่า
อ่าผมก็มาอัพนิดนึงมาเหมือนมาดัดแปลงนิดหน่อย
อืม ขายเป็ดนี่เป็ดเป็ดประเภทไหนเป็ด
เป็นอ่าสายพันธุ์เชอรี่ครับผม
เป็ดเชอรี่ ไซส์ เอ็กซ์ แอล
ใช่ถูกต้องครับผมอ่า
ของเฮียสูตรเป็นไงครับหวานนำเค็ม
ก็จะไม่หนามไม่หวานครับ
กลางๆ
อ่าออกจะเกือบจะเค็มด้วยซ้ำ
อื
ขึ้นมานิดนึงจะไม่หวานนี่น้อยมาก
ม อื
ครับผมครับผม
ม หมู ย่างหมูแดง
ใช่ครับ
ขายยังไงครับเนี่ย
ต่อกิโลก็เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยเหมือนกันหมูกรอบ
นะครับผม เจ็ดร้อยครับ ครับ
อืมทำเองหมดเลยทุกอย่าง
ถูกต้อง ครับ
ทำอยู่หลังบ้านเนี่ยหลังครัวเนี่ย
อยู่หลังบ้านครับ
แล้วถ้าเป็นแบบว่าหนึ่งจาน
ครับ ธรรมดาสตาร์ทที่หกสิบ
ธรรมดา สตาร์ทหกสิบพิเศษ
ครับถ้าสองอย่างเจ็ดสิบ
อืม
แล้วก็พิเศษก็ up ทีละสิบบาท
อืม
ครับผม
นอกจากมีหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่างแล้วมันยังมีก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ่า ก็เป็นบะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวแล้วก็เสริมมา
อ่าก็แนะนำเป็นบะหมี่เกี๊ยวครับผม
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียมากครับและที่สำคัญขออนุญาต
โอ้เช่นกันครับยินดีครับยินดีครับ
ชิมทุกจานแต่ไม่ต้องเยอะครับ
ได้เลยครับยินดีครับผม
ขอบคุณมากครับครับครับ
ครับครับ
ครับคุณผู้ชมครับเฮียวิรัตจัดมาให้นะครับชามนี้มีทั้งสามอย่างนะครับมีทั้ง เป็ดหมูกรอบหมูแดงชามนี้ได้อยู่มาทั้งแปดสิบบาท แล้วก็เกี๊ยวน้ำนะครับเกี๊ยวน้ำเป็นเกี๊ยวน้ำหมูนะครับหมูแดงนะครับก็น่าจะอยู่สักประมาณสักเจ็ดสิบบาทพิเศษแล้วคุณผู้ชมก็ถือว่าน่าทานเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองชิมกันดู ดูน่าทานมากนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ อืม อร่อยครับคุณผู้ชมรสชาติดีด้วย อร่อยมากอร่อยมากครับ สมควรแล้วครับที่บอกว่าหกสิบปี <laughs> คนเฒ่าคนแก่รุ่นเก่าๆมาทานกันเยอะครับ อร่อยครับคุณผู้ชม นี่ครับ อืม น้ำราดกำลังดีนะฮะหมูกรอบว่าอื้อหือกรอบเลยทีเดียวครับ หนังนี่กรอบกรุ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 บเคี้ยวแล้วกรุบกรุบเลยครับ หมูแดงก็ดีครับคุณผู้ชม เนี่ยดูเกี๊ยวครับคุณผู้ชม เกี๊ยวน้ำใครชื่นชอบรสไหนปรุงเอานะครับแต่ที่ผมแบบไม่ปรุงแบบถือว่าโอเคเหมือนกันครับ แบบซดน้ำมันร้อนครับ